บุยบุย นี่เขาเรียกว่าสวัสดีตอนคืนแลงครับเบย นี่ครับเราเลาะทุ่งเลาะทหาห่างหนูครับหรือภาษากลางเรียกว่าร้างหนูครับมันเป็นภาษากายของผมครับ <laughs> เรียกง่ายๆว่าภาษาติ๊กครับผม นี่ครับเนาะโอ้ยมาเลาะทุ่งเลาะทหาร้างหนูครับเนี่ย โอ้นี่ครับตื่นเบิดครับผม น่าจะเป็นรูหนูพุกครับเนาะโอ้ยรูกวนจิงปืนครับนะถ้าเป็นรูก็จะเป็นรูแม่มานครับเนี่ยโอ้ย กวนจิงปืนกันเนาะถ้าเป็นรูเล็กๆหน่อยจะเป็นรูผู้สาวสำน้อยครับจะฟับนะครับแต่ เล็กแต่นัวครับ <laughs> เล็กก็มันครับผม โอ้นี่ครับนี่รอทงรอทาเหมือนเดิมครับให้หนุ่มพเนจรครับนี่ไอ้หนุ่มขวัญใจประชาชนไอ้หนุ่มหน้ามนคน พันหลอด นี่ครับนะโอ้ยนะ น่าจะเป็นหนูใหญ่นะครับน่าจะเป็นหนูพุกนะเนาะนี่ครับฤดูกาลแรกของการเก็บเกี่ยวนะครับจะมาเขาเรียกว่ามีหนูครับนี่ละ อาแต่อินหนูนี่จะมีทุกฤดูครับ <laughs> นี่ครับโอ้นี่ครับ ทุกทีเลยกูเข้าออกรวงครับเนาะนี่ครับประจำครับต้องเป็นหน้าที่ผมครับนี่ละออมสินนุนนาฟ้าฟ้าฟ้าละ โอ้นี่ครับมาลุงมาทาหาหางูมาขึ้นกันได้สองเมล็ดครับนะอยู่ฝั่งโน้นกับนาคุณยายอ้วนครับผมเนาะ เราบอกว่าโอ้แบบออกในเอรำคาญรำคาญใจจังเลยพะนะ จัดไปซะจัดไปอย่างให้เสียนะคุณยายอ้วนนะสองเมล็ดครับผม อ่าน่าจะสองตัวน่าจะโลกว่าครับน่าโลละสามร้อยก็ ไม่อยากพูดอะไรมากมายครับ <laughs> ชิวๆครับผมเนาะวันหนึ่งสามสี่ร้อยบาทขาดตัวแต่ไม่ยอมขาดใจครับผม อ่านี่มันจะรอบริเวณนี้ครับเนาะ ปกติผมจะมาร้างหนูอยู่ตรงนี้ประจำครับแต่ไม่เคยได้ครับผมวันนี้จะ <clears throat> แก้มือครับแก้มือส่วนมากจะเป็นคุณเอนะครับที่ได้ครับโอ้ยนี่ครับ วันนี้เรามารูมารู้มารูพนันอย่าตะมุญาดเบี้ยวผมไม่ได้แก้ของครับ <laughs> มันต้องเป็นอย่างนี้ครับนะ <laughs> คิดถึงแทบยาแนวแก้เหลือไหมนะ <laughs> ต้องแก้ต้องแก้ครับผมแก้เพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะจะบอกให้ <laughs> ไรเอาแล้ว อ่านี่ครับเนาะ โอ้นี่ครับนี่นี่ นี่ครับนี่ นั่นครับเขาเรียกว่าร่องรอยหากินของมันนี่แหละ เดี๋ยวโอ้ยทำให้เขาเรียกว่า ข้าวมันจะมันมันจะกินเขาเนาะ ชาวไร่ชาวนาอย่างเราเราก็ต้องทำกำจัดครับผมแต่ไม่กำจัดผมจะเลี้ยงครับเนาะ นี่ครับใครไม่ <laughs> ใครไม่ไอ้นี่ <laughs> ใครไม่ไม่ชอบผมชอบผมนะประเภทนุ่นหนูนี่ผมชอบหมดเลยครับเนาะ <laughs> อินหนูลูกหนูหนูหนูทั้งหลายครับผม อ่านี่ครับเนาะโอ้ โอ้นี่ครับนี่นี่มันจะมากินเขาเรียกว่าหญ้าหวานหรือเปล่าครับนี่คือหญ้าอย่างวะ หญ้าอะไรวะเม้นใต้คลิปด้วยนะครับมันหญ้าเองบุตรครับนี่ผมจำไม่ได้ไหม นี่ครับนี่โอ้นั่นนี่นี่นี่ มีคำเรียกทางเส้นหนึ่งครับนี่นี่ทางผ่านครับนี่ โอ้ยผมเนี่ย กวนจึงปึงครับผม อ่าผมจะไปทำบ่วงดักหนูก่อนนะครับเนาะเมื่อผมใส่มาแล้วสิบหลังมันหมดแล้วครับเนาะ อู้นี่ครับนี่นายเยเถียกครับอู้เนี่ย ทุกทีเลยกูเข้าออกรวงครับล้มลั่นนาดลั่นนายครับผมนี่พวกนี้ โอ้ครับโอ้ โอเคเราเราเจอพิกัดแล้วเขาเรียกว่าเจอหมายแล้วครับเราจะไปทำบ่วงดักหนูครับเราจะมาร้างหนูกันต่อไปอย่าลืมติดตามแล้วก็ติดใจนะครับเนาะติดตามทุกผลงานด้วยครับคุณเช้ากับตอนเย็นๆผมจะไม่ตอนกลางคืนจะไม่ให้นี่ครับผม